สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็พบกับไผ่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพอก็นี่ผมสั้น พอเพิ่งไปตัดผมมา ซึ่งเพื่อนก็ไม่สังเกตกันหรอกใช่ไหม นี่คือกระจก ก็คือว่าวันนี้พอจะมาชี้แจงนะคะก็คือ เราจะ อัดคลิปนะคะ เป็นพวก cast เกมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเริ่มอัดกันนะคะแล้วจะเริ่มอัดกันแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ไปค้นหาโปรแกรมที่จะอัดเจอแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะก็คือว่าถ้าใครที่จะทำตามนะคะ ช่วยเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ ถ้าใครทำตาม ชอบทำสมมติพาลงคลิปตอบคำถามเพื่อนๆ อีกคนหนึ่งลงคลิปตอบคำถามเพื่อนๆพอลงคลิปเล่นเกมใช้โปรแกรมนี้ อีกคนนึงก็ทำตามอย่างเงี้ย ก็แจ้งกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะมีคนไม่หวังดีอยู่ใน channel พาวอยู่นะคะ เพราะพาวได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีคนไม่หวังดีอยู่ใน channel พาวนะคะ ก็ช่วยกันดูสอดส่องกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะก็ ไม่ต้องเปลี่ยน channel แล้วค่ะ พอมีวิธีทำให้เครื่องนี้นะคะ มัน อะไรกันยังไงได้อะไรยังไงใหม่ ๆ มาเข้ามา จะทำให้เพื่อนๆสนุกสนานยิ่งกว่าเดิมค่ะ ส่วนใครที่อยากดูที่พาว cast เกมอยู่แล้วนะคะ ก็มาดูกันเลย ส่วนที่ใครไม่อยากดูก็รอคลิปอื่นๆ พวก squishy ดูกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ ก็ทำทั้งหมดพวก squishy slime แล้วก็ cast เกมด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ